ประโยชน์ของการที่มีพี่เลี้ยง ประโยชน์ของการที่มีพี่เลี้ยง โรเบิร์ตมักจะถูกร้องขอว่า ผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้แก่เขาได้หรือไม่ ซึ่งโรเบิร์ตก็มักจะตอบกลับไปอย่างสุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยการแนะนำให้คนเหล่านั้นเข้าไปศึกษาธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายดูทั้งนี้ก็ เพราะด้วย ระบบพี่เลี้ยงของธุรกิจนี้นั่นเอง ในฐานะที่เป็นครูสอนหนังสือ พ่อจนของโรเบิร์ตจึงไม่มีประสบการณ์ใดๆที่จะสอนในสิ่งที่โรเบิร์ตอยากรู้เกี่ยวกับด้าน B และด้าน I ได้ แต่ โรเบิร์ตโชคดีที่ว่า โรเบิร์ตมีพ่อรวยคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรเบิร์ตและโรเบิร์ตก็รู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณ ท่านมากทีเดียว ถ้าหากไม่มีพ่อรวยคอยให้คำแนะนำแก่โรเบิร์ตแล้วโรเบิร์ตก็ไม่แน่ใจว่า โรเบิร์ตจะสามารถย้ายจากด้าน E และด้าน S มายังด้าน B และด้าน I ได้สำเร็จสำหรับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนั้น คุณจะมีพี่เลี้ยงผู้ซึ่งจะเป็นผู้คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือคุณ ให้สามารถย้ายจากด้าน E และ S ไปยังด้าน B และ I ได้และ ที่สำคัญก็คือพวกเขาไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายกับคุณเลยในการที่เป็นพี่เลี้ยงในการ ช่วยเหลือและในการให้คำแนะนำแก่คุณทั้งที่คำแนะนำเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยด้วยซ้ำและเมื่อคุณได้เข้าไปศึกษาธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายโรเบิร์ตขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะต้องเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่เป็นพี่เลี้ยงของผู้ที่แนะนำคุณเข้าไปสู่ธุรกิจนั้นด้วย พยายามหาเวลาที่จะพบคนเหล่านั้นและดูว่าพวกเขามีความจริงใจในการจะช่วยเหลือคุณให้เดินทางข้ามจากด้าน E และ S ไปยังด้าน B และ I หรือไม่พี่เลี้ยงเป็นคนที่สำคัญมากและคุณต้องฉลาดที่จะเลือกพี่เลี้ยงของคุณ